ถ้าใครที่มีความสนใจในเรื่องมนุษย์ต่างดาว ufo สิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือแม้แต่ความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนานะคะ กิ่งเชื่อว่าอาจจะมีคนเคยได้ยินคำว่า remote viewing กันมาบ้างแล้วนะคะ หรือแม้แต่คำว่าสถาบันฟาไซก็ตาม เอาจริงๆเนี่ยคำว่า remote viewing มันยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยนะคะ และมีข้อมูลให้ศึกษาน้อยมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วเนี่ยคนละขั้นกันเลย ในต่างประเทศคำว่า remote viewing เนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย มีข้อมูลให้ศึกษาเยอะ และมีการใช้ประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์ มีการตั้งสถาบันเพื่อสอนคนร่วมกับองค์กรอิสระอย่างเปิดเผย ตัดภาพมาที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนยังคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยยังเป็นเรื่องงมงายอยู่เลย เพราะเรายังอินกับคำว่าญาณสัมผัสหรือตาทิพย์ค่ะ ทุกคนลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ แล้วก็ขอให้เปิดจิต เปิดโลก เปิดใจกว้างๆรับฟังคลิปนี้นะคะ กิ่งเชื่อว่าทุกคนจะได้รับความรู้นอกกรอบมากขึ้น
Remote viewing might be tapping into unknown dimensions. I know this sounds like science fiction, but actually it isn't. Some of the work being done at places like the Large Hadron Collider are now quite seriously looking at the concept of other dimensions.
ปกติแล้วถ้าพูดถึงศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็จะมีคำเรียกคำนี้อยู่นั่นก็คือคำว่าญาณสัมผัส จิตสัมผัส คนตาทิพย์คนมีญาณวิเศษอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าญาณสัมผัสเนี่ยมันก็มีในต่างประเทศแบบเชิงวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะมีงานวิจัยออกมารองรับและใช้ประโยชน์กับความสามารถหรือทักษะเนี้ยอย่างแพร่หลาย ซึ่งเขาเรียกมันว่า remote viewing หรือการดูไกลค่ะ หัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมาก ถ้าใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ลองไปฟังในช่องอาจารย์สุพรรณกรีนได้ กิ่งรู้จักคำนี้มาเมื่อประมาณ สอง ปีก่อน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเชื่อมโยงกับพุทธศาสนามากๆ พูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่อันเนี้ยมันคือในหน้าของวิทยาศาสตร์ ในช่องอาจารย์สุพรรณกรีนจะมีการอธิบายเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็จะอธิบายเรื่องการ channel การสื่อจิต ถ้าทุกคนเปิดใจอะทุกคนจะได้ความรู้อีกกรอบหนึ่งมากขึ้นแน่นอน มาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยนะคะ การมองจากระยะไกลหรือ remote viewing หรือที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า extrasensory perception หรือชื่อย่อ อี เอส พี คือความสามารถของมนุษย์ในการรับรู้ข้อมูลและภาพของเป้าหมายทางภูมิศาสตร์จากระยะทางไกล ซึ่งมักคุ้นเคยอย่างดีในการฝึกโยคะขั้นสูงของอินเดียค่ะ อันนี้กิ่งดึงความหมายมาจากวิกิพีเดียเลยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการฝึกแสวงหา การรับรู้เกี่ยวกับวัตถุที่อยู่ไกลหรือมองไม่เห็นโดยอ้างว่าเป็นการสัมผัสด้วยจิตใจโดยปกติแล้วผู้ดูระยะไกลจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุเหตุการณ์บุคคลหรือตำแหน่งที่ซ่อนจากการมองเห็นทางกายภาพหรือหมายถึงที่ปกติแล้วคนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ซึ่งสามารถดูได้ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเลยค่ะมีนักฟิสิกส์สองคนนะคะเป็นผู้ที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆและได้ทำการทดลองเรื่องนี้ในยุคนู้นเลยนะนั่นก็คือ Russell Targ และ Harold Puthoff ค่ะเป็นนักวิจัยด้านจิตศาสตร์แห่งสถาบันวิจัยสแตนฟอร์ดหรือ เอส อาร์ ไอ เขามักจะใช้คำว่าการมองระยะไกลหรือ remote viewing มากกว่าเพื่อแยกความแตกต่างออกอย่างชัดเจนกับคำว่าการมีตาทิพย์กิ่งขอให้เครดิตของคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ทดลองเป็นกลุ่มแรกๆที่สนใจเรื่องนี้แล้วก็ย้อนประวัติศาสตร์ของมันกันหน่อยแล้วกันนะคะจากข้อมูลของทาร์คำนี้เนี่ยได้รับการแนะนำให้ใช้ครั้งแรกโดย ingo swann ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ระหว่างการทดลองที่ American Society for Psychical Research ในรัฐนิวยอร์กซิตี้ค่ะซึ่ง American Society for Psychical Research เนี่ยมันเป็นองค์กรวิจัยทางจิตที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่อุทิศตนเพื่อจิตศาสตร์เป็นองค์กรที่เปิดกว้างให้ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับจิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาศึกษาอย่างอิสระเลยค่ะสำหรับในอดีตนะคะการทดลองเกี่ยวกับการดูระยะไกลเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความน่าเชื่อถือขาดการควบคุมและขาดการทำซ้ำที่เหมาะสมไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะว่าการชมจากระยะไกลเนี่ยมีอยู่จริงและหัวข้อของการรับชมจากระยะไกลเนี่ยถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมวิทยาศาสตร์เทียมนะคะก็คือระบบความคิดหรือทฤษฎีที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากกระบวนการวิทยาศาสตร์แต่เป็นการกล่าวอ้างโดยขาดหลักฐานมาสนับสนุนแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เหมือนกับวิทยาศาสตร์แท้ๆหรือถ้าความเข้าใจของกิ่งกิ่งเรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนั่นเอง เอ๊ะชอบว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเหมือนกันนะทำให้การดูระยะไกลเนี่ยไม่ถูกใช้หรือว่าไม่ค่อยนิยมในสมัยนั้นนั่นเองค่ะและแนวคิดของการดูระยะไกลนะคะก็กลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เมื่อมีการแยกประเภทของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Stargate ซึ่งเป็นโครงการวิจัยมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐซึ่งพยายามพิจารณาการใช้ Remote Viewing เนี่ยมาใช้ในทางการทหารโปรแกรมนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า และสิ้นสุดลงหลังจากผู้ประเมินได้ข้อสรุปว่าผู้ชมระยะไกลไม่สามารถสร้างข้อมูลข่าวกรองที่นำไปปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องค่ะอธิบายก่อนว่าโครงการ Stargate นะคะก็คือเป็นโครงการทางทหารที่เป็นหน่วยลับเป็น CIA ของสหรัฐนะคะที่จะเป็นหน่วยข่าวกรองไปสืบข้อมูลจากโซเวียตในช่วงสงครามเย็นสงครามโลกในยุคนั้นนะคะแล้วก็ใช้การ remote viewing เนี่ยมาเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ในการไปสอดแนมแต่ว่าข้อมูลที่ได้รับมันไม่ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนก็เลยทำให้หยุดการใช้ remote viewing ไปในที่สุด และนี่ก็คือความหมายและประวัติโดยย่อของ remote viewing นะคะ แต่ว่ายังไม่ลึกเท่าไหร่ ก่อนไปฟังคลิปกันเต็มๆนะคะ อย่าลืมกด sub ช่องไว้ด้วย ใครยังไม่กด sub ก็รีบไปกด sub เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ่งด้วยนะคะ เนื้อหามันลึกและยากมากทุกคน ถ้าเกิดว่าเอ็นดูเราก็กด sub ไว้ให้เราหน่อย แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังเนื้อหาเต็มๆแบบลึกๆกันเลยดีกว่าค่ะ การดูไกลในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ จะ มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์
Wonderful to be with us today. Looking into remote, remote viewing, your name has come up again and again and again.
สามารถฝึกให้ คนเนี่ยเป็น remote viewer ได้
So perhaps you just talk us through your,
มัน ไม่ใช่เรื่องเพ้อ เจ้องมงายเลยนะคะ
your credentials and, and, and what it is that you do.
ซึ่งเขาทำสิ่งนี้กันมาเป็นร้อยปีแล้ว
I have a uh, private practice in
นะใครสร้างพีระมิดกีซ่า เหตุการณ์พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พระคริสต์โดนตรึงกางเขน หรืออะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์เด่นๆในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะ อันนี้คือตามที่เขาอ้างนะคะ แต่ว่าเรากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เขาได้ย้อนกลับไป เราไม่แน่ใจว่ามีการลงเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่ามีใครเคยมาบอกใน YouTube หรือเปล่า แต่ว่ามันมีช่องอาจารย์สุพรกรีนอะที่เคยเล่าหรือเคยเกริ่นไว้ แต่กิ่งไม่แน่ใจว่ามันมีเนื้อหาลึกๆหรือเปล่า กิ่งเองก็อยากรู้เหมือนกัน ย้อนไปสมัยก่อนที่อยู่ในช่วงสงครามเย็นกับสหภาพโซเวียต มีการใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยในการสอดแนมระหว่างกันมานานแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นการปฏิบัติภารกิจลับของหน่วยข่าวกรองลับของสหรัฐหรือ CIA ที่อยู่ในโปรเจกต์ Stargate ในตอนนั้นนะคะเขาบอกว่ามันเป็นที่ทราบกันดีเลยว่าสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีนี้สอดแนมกันมาตลอด เพื่อรวบรวมข่าวกรองทางการทหาร แต่ถ้าพูดในปัจจุบันนะคะก็คือเราก็สามารถฝึกฝนกันได้ แม้คุณจะเกิดมาแบบไม่มีพรสวรรค์ไม่มีพลังจิตไม่มีอะไรเลยก็ตามเนี่ยเขามีสถาบันที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเป็นสถาบันฟาไซนะคะ เปิดสอนให้คนเนี่ยมาฝึกพลังจิต ฝึกการนั่งสมาธิ แล้วก็สามารถทำจุดนี้ได้ หลังจากการล่มสลายของสงครามเย็น โครงการ Stargate ก็จบลงหนึ่งใน CIA นะคะ คุณ courtney brown ซึ่งเป็นนักวิจัยในโปรเจกต์ Stargate ได้ก่อตั้งสถาบันฟาไซหรือสถาบันดูไกลเพื่อสอนคนเอาเทคโนโลยีนี้มาเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้ฝึกแล้วก็ใช้กันจนถึงในปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็มีหลายๆ คนในโปรเจกต์ Stargate นะคะ ที่มีการออกมาเขียนหนังสือเล่าเรื่องนี้อยู่หลายเล่มเลยทำให้ประเด็น remote viewing เนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป แต่ที่น่าเสียดายคือทั้งหมดไม่ถูกอนุญาตให้เปิดเผย อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของที่นั่นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มันก็ปิดกันไม่มิดแล้วอะซึ่งบางแหล่งอ้างอิงนะคะ เขาอ้างว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ได้มาจากต่างดาว โดยมีชาวเยอรมันเป็นกลุ่มแรกที่ส่งสัญญาณนี้ออกไปนอกโลกสำหรับกิ่งนะคะ กิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน merge กับพุทธศาสนา คือกิ่งไม่ไม่แน่ใจหรือไม่สามารถพูดได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มาจากต่างดาวหรือเปล่า แต่มันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ถ้าในศาสนาพุทธคือการมีพรสวรรค์ติดตัวมาถูกปะแต่จริงๆแล้วการมีพรสวรรค์นั้นนะกิ่งเชื่อว่าแต่ละคนน่ะมันมันมีต้นตอต้นกำเนิดบางอย่างอะค่ะที่มันถูกติดตั้งอุปกรณ์นี้มาอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้จะไม่ได้มองว่า การมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรพวกนี้เป็นพลังวิเศษแต่กิ่งมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งของเผ่าพันธุ์บางเผ่าพันธุ์หรือเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ใครบางคนมีภารกิจจึงต้องติดตั้งมันมาเพื่อมาทำอะไรบางอย่างเออแนวคิดกิ่งมันอาจจะเวอร์หรือว่าอยู่คนละกลุ่มกับทุกคนที่ดูนะคะแต่ว่ากิ่งขอให้เปิดใจนิดนึงนะแล้วทุกคนจะเห็นโลกในมุมอื่นๆมากกว่าที่ตัวเองยืนอยู่ตอนนี้สิ่งที่กิ่งบอกว่ามัน merge กับพุทธศาสนาได้มีอะไรก็คือพลังจิตญาณสัมผัสการรับรู้ทางจิตใจการทำสมาธิการฝึกอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันมีปรากฏอยู่ในศาสนาพุทธหมดเลยเว้ยแต่ว่าในศาสนาพุทธอะเราถูกบ่มเพาะถูกสั่งสอนถูกยัดความคิดมาว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกประหลาดและไม่มีการพิสูจน์ได้จริงเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องไม่จริงมันคือคำว่างมงายมันคือคำว่าเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมว่าเราอะถูกยัดความคิดพวกเนี้ยมาทั้งๆที่จริงๆแล้วอะสิ่งที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แม่งไม่ใช่ทั้งหมดของโลกนี้เลยเว้ยแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้เลยซึ่งเรื่องนี้นะคะมันก็มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์โบราณของอินเดียมานานแล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกโยคะขั้นสูงที่หญิงพูดไปในตอนต้นเท่าที่หญิงอ่านมานะคะเข้าใจว่าในสมัยนู้นเนี่ยเขาจะใช้คนที่มีพลังจิตประมาณหนึ่งอยู่แล้วอะมาเป็น viewer ซึ่งทักษะของแต่ละคนนะคะมันก็จะไม่เท่ากันพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการมีจิตสัมผัสในไทยนั่นแหละแต่ละคนก็จะมีทักษะการมองเห็นที่แตกต่างกันไปเนาะบางคนก็เห็นประมาณนี้เห็นเป็นกลุ่มควันเห็นเป็นเงาสีดำบางคนก็เห็นเป็นรูปร่างตัวตนบางคนเห็นได้เฉพาะอดีตบางคนเห็นอดีตปัจจุบันแล้วบางคนไม่เห็นอนาคตด้วยอะไรเงี้ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความละเอียดของจิตแต่ละคนนะพัฒนาไปได้แต่ถ้าเป็นยุคนี้นะคะการที่จะมีทักษะแบบนี้มันสามารถฝึกฝนกันได้ทุกคนสามารถใช้เทคโนโลยีได้ถึงแม้จะไม่มีพรสวรรค์เลยมาแบบงูงูปลาปลานะคะเข้าไปฝึกในสถาบันฟาไซเนี่ยกลับออกไปก็พอจะดูได้ว่างั้นเถอะและขั้นตอนในปัจจุบันนะคะก็ประยุกต์มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นโดยขั้นตอนของการ remote viewing เนี่ยตามที่ Farsight Institution หรือตามที่หญิงเคยเห็นเขาเวิร์กช็อปนะคะมันก็จะมีห้าขั้นตอนคร่าวๆคือหนึ่งการ cool down เขาจะให้เรา cool down ก่อนนะคะรับรู้ถึงความฟุ้งซ่านรับรู้ถึงลมหายใจให้หายใจออกปล่อยความฟุ้งซ่านไปแล้วเริ่มทำสมาธิขั้นตอนที่สองคือการวาด ideogram เขาจะให้เอาปากกาจิ้มไปที่กระดาษวาดวาดเขียนเขียนปล่อยมือไปแบบอิสระ
Ideogram is all sometimes referred to as a gestalt. It's the idea that even before you're consciously aware of the target, that some part of you already knows what it is, but it can't verbalize it. It's just the most uh, subtle feeling. It's subliminal.
กิ่งไม่แน่ใจว่ากิ่งเข้าใจคำว่า ideogram ถูกหรือเปล่า แต่ว่ากิ่งเดาว่ามันคือการปล่อยความคิดแล้ววาดให้มันมี movement ไป เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ากิ่งไปหาความหมายมาแปลว่าเป็นความคิดสัญลักษณ์แทนความหมายอะไรอย่างเงี้ยโดยเขาจะมีรหัสเป็นตัวเลขให้เราแปดหลักแทนความหมายของเป้าหมายเดี๋ยวไปอธิบายทีหลังจากนั้นข้อที่สามคือสังเกตการแล้วบรรยายออกมาซึ่งการบรรยายอะค่ะมันก็สามารถทำได้ด้วยการพูดการวาดการเขียนอะไรก็ตามที่ทำให้มันเกิดเป็นหลักฐานได้เขาจะมีอยู่สาม
Downstairs, garden, fence, chain, gazing,
step คือหนึ่ง
circular
basis impression คือสิ่งพื้น
sets of stones on top of each other, sets of
ฐานภาพรวมที่เราเห็นในตอนนั้นสมมติว่าเราเริ่มถอดจิตแล้วเราไปตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะโอ้ยกิ่งใช้ว่าถอดจิตเหรอเอาใหม่ๆเราต้องใช้ว่าให้มันวิทยาศาสตร์ขึ้นนะคะสมมติว่าเราเริ่มดูไกลแล้วเราเห็นตรงนั้นแหละเขาก็จะให้แบบอธิบาย basis impression สิ่งที่เรารับรู้ได้ในตอนนั้นภาพที่เราเห็นสิ่งที่เห็นพื้นฐานอย่างที่สองคือ sensory information คือความรู้สึกจากประสาทสัมผัสกลิ่นเสียงรสชาติอารมณ์ความรู้สึกอุณหภูมิบรรยากาศสัญลักษณ์สีรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรที่มันเป็นเป็นแบบทางประสาทสัมผัสนะอย่างที่สาม dimension information คือข้อมูลของขนาดและรูปร่างรูปแบบที่เห็นนะคะต่อไปขั้นตอนที่สี่เป็นส่วนสุดท้ายของการดูไกลนะก็คือการวาดภาพออกมา มองไปรอบๆแล้ววาดรูปออกมาให้ได้นะคะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง architecture มีอะไรบ้าง structure อะไรบ้างและส่วนสุดท้ายข้อห้าคือมาสรุป data summary ทั้งหมดเริ่มแรกนะคะเขาจะปักหมุดเหตุการณ์ก่อนแล้วตั้งคำถามว่าอยากรู้อะไรแปลงเป้าหมายนั้นอะออกมาเป็นตัวเลขแปดหลักจำนวน remote viewer ที่จะดูก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นสองก็ได้ที่หญิงเคยเห็นนะก็มีสองคนก็มีแต่ว่าถ้าใน Stargate อ่ะเขาใช้สี่คนโดยแต่ละคนนะคะจะไม่รู้เลยว่าเป้าหมายคืออะไรสิ่งที่รู้อย่างเดียวเนี่ยก็คือตัวเลขแปดหลักแค่นั้นแล้วก็ไปดูเอาเองเล่าออกมาเขาก็จะเปรียบเทียบข้อมูลกับ viewer สี่คนที่ได้มานะคะว่ามีอะไรที่ตรงกันบ้างเริ่มที่ผู้ดูไกลจะต้องใช้ปากกาจิ้มไปที่ตัวเลขเพื่อ connect กับอะไรสักอย่างกิ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะกิ่งอยากไปเวิร์กช็อปเหมือนกันนะเว้ยทุกคนเขาจะให้จิ้มไปที่ปากกานะคะเพื่อ connect ปล่อยมือให้มันเป็นอิสระวาดไดอะแกรมแล้วก็ทำสมาธิถอดจิตไปดูเหตุการณ์จริงตามทักษะที่แต่ละคนมีเพราะฉะนั้นข้อมูลที่แต่ละคนได้มามันก็จะมีความมากน้อยแตกต่างกันบางคนแบบละเอียดมากสามารถแบบสัมผัสได้สามารถคุยกับคนตรงนั้นได้ก็มีแต่บางคนก็คือแค่แค่เห็นแค่เห็นแค่รับรู้แค่นั้นไม่สามารถสื่อสารได้ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นบางคนเนี่ยสามารถแบบใช้ศัพท์แสงได้กิ่งไม่แน่ใจความหมายศัพท์แสงคืออะไรอาจจะเป็นคำศัพท์ที่แบบที่เขารู้กันที่มันไม่ใช่ภาษามนุษย์อะเออเป็นศัพท์แสงชาวชาวแสงอะไรเงี้ยชาวแสงคืออะไรซึ่งต่างคนต่างดูอย่างที่บอกนะคะจะไม่มีการติดต่อซึ่งกันและกันถ้าสมาธิดีก็จะเห็นภาพชัดมากบางคนมีทักษะเยอะมีเซนส์ก็จะได้กลิ่นในเหตุการณ์ได้ สื่อสารกับคนตรงนั้นได้ทำแสงให้คนที่กำลังดูอยู่ให้เห็นได้แต่ละคนก็จะมีความสามารถไม่เท่ากันแต่ก็สามารถฝึกและพัฒนาได้ในสถาบันฟ้าใสซึ่งหลักๆแล้วสิ่งที่สถาบันนี้สอนหรือใช้เป็น factor ของการดูไกลเลยก็คือการฝึกสมาธิค่ะการฝึกจิตให้สูงขึ้นก็จะทำให้คลื่นพลังงานเปลี่ยนซึ่งเราจะสามารถรับรู้หรือสื่อสารกับคลื่นอื่นๆที่สูงหรืออยู่ในระดับเดียวกันที่คนปกติเขาไม่สามารถรับรู้ได้เอาพูดง่ายๆก็คือเออแสงที่มนุษย์เห็นมันอยู่ในระดับแสงขาวซึ่งมันก็จะมีคลื่นพลังงานคลื่นแสงที่อยู่ในเท่านี้ถึงเท่านี้อันนี้คือสิ่งที่ตามมนุษย์เห็นได้ถ้าต่ำกว่านี้หรือมากกว่านี้ไม่เห็นแล้วในหมาแมวเขาจะเห็นในคลื่นที่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นวิญญาณอยู่ในแบบกลุ่มที่เป็นพลังงานที่ต่ำกว่าหมาแมวเลยมองเห็นอะไรแบบนี้ส่วนอะไรที่มันสูงกว่านั้นน่ะเราก็รับรู้ไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าจิตเราขึ้นไปสูงมันก็จะเห็นในเลเวลเดียวกันได้ซึ่งคนปกติอาจจะแบบอยู่แค่นี้จริงๆกิ่งมองว่าเรื่องนี้แม่งโคตรวิทยาศาสตร์เลยนะเว้ยกิ่งถึงพูดไงว่าเดี๋ยวนี้กิ่งไม่มองว่ามันเป็นพลังวิเศษแต่กิ่งมองว่ามันคือเทคโนโลยีอะและกิ่งเชื่อด้วยว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกบางเผ่าพันธุ์ละกันเขามีจิตที่สูงเขาสามารถสื่อสารกันด้วยโทรจิตได้แต่ว่ามนุษย์เนี่ยจิตมันยังไม่สูงไงเลยมองว่าสิ่งพวกนี้คือเรื่องแปลกประหลาดบวกกับสิ่งที่เราอะโดนบ่มเพาะมาโดนยัดใส่หัวโดนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กๆแบบหลายร้อยปีมาแล้วอะทำให้คนอะยากที่จะเชื่อแต่จริงๆแล้วแม่งคือวิทยาศาสตร์ทุกคน เปิดใจขอร้องสำหรับการดูไกลนะคะความเป็นวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือเขาจะนำผลการดูของแต่ละคนในแต่ละรอบเนี่ยมาประเมินมา matching กันนะคะว่ามีเหตุการณ์ไหนที่ตรงกันบ้างแล้วมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเคสตัวอย่างภารกิจในช่วงสงครามเย็นของโครงการ Stargate กิ่งจะเล่าให้ฟังสองเคสนะคะเคสแรกคือการฟังวิทยุในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งอันนี้เป็นการดูในไทม์ไลน์ปัจจุบันเป้าหมายก็คือผู้ดูจะต้องหาเสาวิทยุของสหภาพโซเวียตเพื่อฟังสารในเคสนี้เนี่ยผู้ดูเนี่ยเขาสามารถระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์ของที่นั่นได้เลยนะผู้ที่ดูบอกว่าเจอเสาหนึ่งตั้งอยู่ที่ละติจูดหกสิบห้าองศาศูนย์นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีเหนือและลองจิจูดห้าสิบเก้าองศาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีตะวันออกและบรรยายลักษณะทางภูมิศาสตร์ไว้ดังนี้ค่ะระดับความสูง หกพันสองร้อย ฟุตมีพุ่มไม้เตี้ยๆเนินดินแบบทุนราเนินหินภูเขามีความลาดชันพอสมควรหันหน้าไปทางทิศเหนือประมาณหกสิบไมล์พื้นดินลาดลงสู่ที่ลุ่มแนวภูเขาทอดตัวไปทางขวาประมาณสามสิบห้าองศาตะวันออกของทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้จะมีภูเขาทอดยาวไปในทางทิศเหนือและใต้เมื่อหันหน้าไปทางทิศตะวันตกภูเขาจะลดหลั่นลงมาที่เชิงเขาประมาณหกสิบไมล์หรือมากกว่านั้นแม่น้ำบางสายไหลไปในทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกภูเขาค่อนข้างสูงชันลาดลงสู่เนินเขาและพื้นราบจำนวนผู้หญิงต่อผู้ชายมีมากผิดปกติอย่างน้อยก็ในตอนกลางคืนเห็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์คอนกรีตรางรถไฟเบาวิ่งจากแผ่นรองไปยังรางรถไฟอีกชุดหนึ่งซึ่งขนานกับประตูเข้าไปในภูเขา ภายหลังนะคะการรายงานนี้เนี่ยได้รับการตรวจสอบโดยฝ่ายสนับสนุนว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆมีความถูกต้องค่ะเคสที่สองนะคะเป็นศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ที่เซมิพาลาทินส์ในสหภาพโซเวียตในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อันนี้ก็เป็นการดูไทม์ไลน์ในปัจจุบันเหมือนกันนะเป็นการสอดแนมโซเวียตของโปรเจกต์สตาร์เกตของ CIA นะคะเคสนี้นะคะเป็นการมอบหมายการดูภารกิจครั้งแรกของ CIA เลยนะคะซึ่งผู้ดูก็คือ Pat Price แพทถูกขอให้อธิบายสิ่งที่อยู่ในสถานที่ทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดินในอดีตสหภาพโซเวียตซึ่งมีรหัสว่า พี เอ็น ยู ที เอส ซึ่ง CIA เนี่ยเขามีความสนใจในภารกิจนี้มากเพราะพวกเขามีภาพถ่ายจากดาวเทียมสอดแนมของไซต์นี้อยู่เคสนี้ผู้ดูนะคะจะได้รับเฉพาะพิกัดทางภูมิศาสตร์เป็นองศานาทีและวินาทีซึ่งการดูประเภทนี้นะคะเขาเรียกว่าการดูพิกัดจากระยะไกลแพทบอกว่าไซต์นี้เป็นศูนย์ทดสอบ อาร์ แอนด์ ดี จากคำอธิบายของแพทนะคะเขาเล่าว่าฉันนอนหงายอยู่บนหลังคาของอาคารอิฐสองชั้นหรือสามชั้นวันนั้นมีแดดสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือมีเครนขนาดยักษ์เคลื่อนไปมาอยู่เหนือหัวของฉันในขณะที่ฉันลอยไปในอากาศและมองลงมาดูเหมือนว่ามันจะอยู่บนรางที่มีรางเดียวในแต่ละด้านของอาคารฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนภารกิจดูศูนย์วิจัยนิวเคลียร์นี้ก็ดำเนินต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะระหว่างนั้นแพทก็ได้วาดภาพเครนสำหรับตั้งสิ่งของขนาดมหึมาและสิ่งของอื่นๆมากมายที่อยู่ในไซต์อย่างเช่นกลุ่มถังแก๊สแบบอัดแก๊สนะคะเครนที่กำลังเคลื่อนด้วยล้อขนาดใหญ่แปดล้อโดยมีสองฝั่งฝั่งละสองขาขาละสองล้อซึ่งในภายหลังนะคะเขาก็ได้รับการยืนยันจากภาพถ่ายดาวเทียมว่ามันมีแบบนั้นจริงๆตามคำพูดของแพทเลยต่อมานะคะแพทได้อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมในอาคารที่แพทนอนอยู่ก่อนหน้านี้นะโดยเขาได้อธิบายว่ามีผู้คนกำลังประกอบทรงกลมโลหะขนาดยักษ์เส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ ฟุต โดยใช้โลหะหนาเจาะเหมือนส่วนของเปลือกส้มแต่คนงานประสบปัญหาในการเชื่อมวัสดุเข้าด้วยกันขณะที่ชิ้นส่วนมันกำลังเริ่มบิดเบี้ยวพวกเขาจึงมองหาวัสดุอื่นที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าในภายหลังนะคะนักวิจัย เอส อาร์ ไอ ก็ได้รับแจ้งว่าสถานที่นี้เป็นห้องทดลองระเบิดปรมาณูลับสุดยอดของโซเวียตที่มิลาปติสและในสามปีต่อมาได้มีการตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Aviation Weeks ว่าทรงกลมซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบแปด ฟุตนั้นมีจุดประสงค์เพื่อดักจับและกักเก็บพลังงานจากระเบิดนิวเคลียร์หรือเครื่องกำเนิดพลังงานแบบ Pulse หรือ Pulse Power Generator ซึ่งคุณ Russell Targ เนี่ยได้ให้ความเห็นว่าภาพวาดของแพทมีความแม่นยำมากนักฟิสิกส์อย่างเขาแทบจะไม่อยากเชื่อเลยถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองต่อไปเป็นเคสตัวอย่างของการดูอนาคตบ้างนะทุกคน เคสนี้นะคะเขาดูในเดือนกันยาปี หนึ่งเก้ เก้าเจ็ดเก้า ผู้ชมคือโจแม็กโมเนเกิลกิ่งไม่รู้ว่าอ่านชื่อผิดหรือเปล่าเรียกเขาสั้นๆว่าโจแล้วกันนะคะ ภารกิจของโจก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือ เอ็น เอส ซี เนี่ยเขามีภาพถ่ายจากดาวเทียมสอดแนม ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีความน่าสงสัยอยู่รอบๆอาคารที่อยู่ห่างจากแหล่งน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย เมตร ตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งในตอนเหนือของรัสเซีย ทางสภานะคะจึงต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ซึ่งโจนะคะจะได้รับแค่พิกัดทางภูมิศาสตร์เหมือนเดิมเลยนะคะ และจากคำบอกเล่าของโจเขาบอกว่าสถานที่มีความเย็นใกล้กับแหล่งน้ำที่มีอาคารขนาดใหญ่และมีกลุ่มควัน ซึ่งพอ เอ็น เอส ซี ได้รับข้อมูลนี้หรือได้ยินแบบนั้นนะคะ เขาก็ดำเนินการต่อด้วยการโชว์รูปให้โจดู และขอให้โจดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น โจก็ได้อธิบายต่อนะคะว่าข้างในเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็มีเสียงดังมาก มีการใช้งานพื้นที่อยู่ มีคน มีนั่งร้าน มีคาน และมีแสงวาบสีน้ำเงินที่น่าจะเป็นการเชื่อมอาร์คเขาหยุดพักและพูดในส่วนอื่นต่อ อาจจะเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่กำลังก่อสร้าง มีดาดฟ้าแบนยาว มีท่อนำวิถีมุมแปลกๆจำนวนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ท่อ กลไกขับเคลื่อนเรือดำน้ำรูปแบบใหม่ลำเรือคู่ พอมาถึงจุดนี้นะคะ ตัวแทน เอ็น เอส ซี ก็มองว่าโจเนี่ยต้องคิดผิดมากแน่ๆ เพราะถ้าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นจริงเนี่ยหมายความว่านี่จะเป็นเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเลย หน่วยข่าวกรองของสหรัฐไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน และสหรัฐก็ไม่มีเรือดำน้ำที่ใหญ่ขนาดนั้น แล้วใครจะสร้างเรือดำน้ำที่ห่างไกลจากแม่น้ำได้ แล้วจะเปิดตัวยังไง มีคำถามมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากโจเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความแม่นยำในการดูไกลมาก ทาง เอ็น เอส ซี จึงขอให้เขาดูอนาคต และหาคำตอบว่ามันจะเปิดตัวเมื่อไหร่ โจดูอนาคตในภารกิจนี้ต่อไป และบอกว่ารัสเซียเนี่ยจะระเบิดช่องทางเพื่อเชื่อมต่ออาคารกับแหล่งน้ำแล้วก็ปล่อยเรือดำน้ำในอีก สี่ เดือน หลังจากนั้นก็ได้มีการยืนยันว่าในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีภาพถ่ายดาวเทียมสอดแนม ยืนยันการปล่อยเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากการก่อสร้างช่องทางที่เชื่อมระหว่างอาคารกับน้ำ มีท่อมิสไซล์ ยี่สิบ ท่อ ดาดฟ้าแบนใหญ่ และอื่นๆ ซึ่งตรงตามที่โจเคยพูดไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคนว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจไหม จริงๆแล้วมันมีอีกหลายเคสนะคะ ที่เราอ่านมาสำหรับการดูไกลในช่วงที่ยังทดสอบอยู่แรกๆ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเยอะเลยอะเราก็เลยยกมาแค่สองเคสนะคะ แต่ว่ามีอีกเคสหนึ่งที่เป็นการดูในอนาคตแล้วเราแบบสนใจมากๆ นั่นก็คือการค้นพบวงแหวนของดาวพฤหัสบดีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเคสตัวอย่างการดูไกลที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ไม่ใช่ภารกิจทางการทหาร และเป็นการดูไกลในอนาคต ผู้ดูคือ ingo swann เป็นนักพลังจิตที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคนั้น และเป็นหนึ่งใน Remote Viewer ของ Stargate Project ด้วย เขาเป็นคนแนะนำกับทีมนะคะ ให้ทำการทดลองเพื่อดูดาวเคราะห์จากระยะไกลก่อนที่ยาน Pioneer สิบ ของ NASA จะบินผ่าน ย้ำว่าดูอนาคตนะ ปรากฏว่า เขานะคะเห็นว่ารอบดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีวงแหวน แต่ในตอนนั้นทุกคนเข้าใจว่าอันนี้คือความผิดพลาด เขาน่าจะไปมองดาวเสาร์ก็เลยผิดหวังไปตามๆกันนะคะ แต่แล้วเมื่อยาน Pioneer สิบของ NASA บินผ่านเนี่ยกลับถูกยืนยันว่ามีวงแหวนอยู่รอบดาวพฤหัสจริง และก็เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของ NASA ไปเลย นอกจากนี้นะคะยังมีเหตุการณ์การดูไกลในประวัติศาสตร์โลกเด่นๆ ที่เราเกิดมาตั้งแต่แรกนะ ในอดีตอย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นวันล่มสลายของแอตแลนติสการมีอยู่ของกลุ่มมนุษย์ต่างดาวที่ทิเบตหิมาลัยเออซึ่งมันมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ ufo ตกที่รอสเวลที่เราเคยเล่าไปใน อี พี ห้า แล้วนะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็ detail เยอะมาก กิ่งกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ ซึ่งรวบรวมมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าย้อนไปดู อี พี ห้า ก็จะบอกว่ามันมีคนเห็นเหตุการณ์แต่ว่าโดนปิดปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะเราแบบว่าเหมือนแบบจิ๊กซอว์แต่ละอันอ่ะมันกำลังจะมาเชื่อมต่อกันเลยเว้ยแก ถ้าใครไม่ดูนะคะย้อนกลับไปดูได้ อันเนี้ยอยากเล่ามากๆ มันเป็นเรื่องแบบจุดกำเนิดของมนุษยโลกเลยเว้ย แต่ว่าต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ค่อยมาเล่าในคลิปอื่นนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะกิ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสกับคำว่า remote viewing แล้วก็คุ้นเคยคุ้นชินกับมันนะ เพราะว่ามันเริ่มที่จะสามารถพูดได้แล้วอะว่าญาณสัมผัสในศาสนาพุทธหรือในประเทศไทยอะมันก็คือวิทยาศาสตร์ที่มีการพิสูจน์ได้ มันมีการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลได้สำหรับใครที่ไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งแล้วเปิดใจรับฟังก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กิ่งเชื่อว่าคุณจะได้ความรู้อีกหลายๆมิติอะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะ จริงๆมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดแหละ แต่มันน่าคิดตามนะ และกิ่งว่ามันมีมูลความจริงอยู่เยอะมากเลยเว้ย เราแค่ต้องก้าวออกจากกรอบความคิดความรู้เดิมๆที่เราถูกปลูกฝัง ถูกยัดใส่หัวถูกโปรแกรมมาแบบเป็นล้านล้านปีอะเออแล้วทุกคนจะเห็นโลกใบใหม่เว้ยที่แบบความจริงปรากฏอะ get ปะจริงๆอะเราคิดว่าเออความจริงอะมันมีอยู่แค่นี้แต่จริงๆคือแม่งมันมากกว่านั้นมากๆอะเราอะรู้ในจุดที่มันมีอยู่แล้วและหลังจากนั้นแต่ว่าก่อนหน้านั้นคืออะไรอะไม่มีใครรู้นะคะแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้สิ่งที่มี research ออกมาสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์วิจัยออกมามันยังไม่ถึงทั้งหมดเลยอะซึ่งอีทั้งหมดนั้นอะมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเว้ยทุกคนต้องเปิดใจฟังนะหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้นะคะกิ่งเชื่อว่าทุกคนจะเจอคำว่า remote viewing บ่อยขึ้นนะเพราะ เอ ไอ ของ YouTube มันเก่งฟังจบแล้วนะคะทุกคนสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้อย่างเช่นช่องอาจารย์สุพรกรีนที่ได้บอกไปนะคะแล้วก็มันก็จะมีช่องต่างประเทศนะกิ่งพูดได้เลยว่าในไทยยังไม่ได้มีใครให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากนะคะก็จะมีช่องอาจารย์สุวรรณกรีนเนี่ยแหละแล้วก็อาจจะมีช่องกิ่งเป็นหนึ่งในนั้นเอออันนี้ขอหยิบยกคำพูดของพี่พีทองเจือมาเลยนะคะว่าใครที่ได้เริ่มศึกษาแล้วอะยูจะเห็นว่ามันเป็นจิ๊กซอว์เว้ยแล้วพอยูศึกษาศึกษาลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยูจะเห็นว่าจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นน่ะมันมาเชื่อมต่อกันได้มันเป็นเรื่องเดียวกันและมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยมันไม่ใช่ความเชื่อมันไม่ใช่ความงมงายนะคะส่วนเรื่อง ufo ในตอนนี้นะคะก็รอดูกันต่อไปเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีสงครามโลกครั้งที่สามแล้วมีมนุษย์ต่างดาวมาช่วยจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็แอบสังเกตการณ์อยู่เหมือนกันนะคะและถ้าใคร อยากอ่านภาพที่กิ่งเอามาประกอบคลิปนะ หรือว่าเป็นพวกอ้างอิงต่างๆที่กิ่งไปหาข้อมูลมานะคะ ดูได้ใน description เลยนะคะ กิ่งแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ รวมถึง Top Secret Letter ของ Project Stargate ด้วยนะคะ ทุกคนไปอ่านเองได้นะ ทุกคนวันนี้แบบงงมากคือจบแล้วนะ เอาจริง อืมจบแล้วนั่นแหละค่ะเนื้อหาก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ มันเป็นเรื่องเดียวกันกับศาสนาและความเชื่อของคนไทยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กด sub นะคะ ก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าลงคลิปใหม่แล้วจะได้มาช่วยปั่นวิวให้กิ่งกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าค่ะ